โอ้ เยอะมาก เต้ยลาเสร็จก็หิวข้าวพี่น้อง เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยวที่หน้างานกินเลย หน้างานแล้วก็หน้าบ้านเพิ่นพร้อม มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่คือข้าวเช้าเด้อค่ะพี่น้อง อีบ่แม่นข้าวเช้า ข้าวเที่ยงแต่มื้อวาน <laughs> ต้องว่าจั่งซี้ ข้าวเที่ยงมื้อวาน
ไอ้หวานบ่น่าสิออก
ตอนขึ้นเทิงเวทีน่ะหนาวอยู่พี่กำ แต่ว่าลงมาแล้วมันเป็นแบบ
แล้วยังกินเลยปะ
ปกติ เรามาชิมดู
เราหันจะตีนนะเอาตีนกันนี่แต่ เอาความแล้วเอาความเอาน้อย
มันเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่าง
มันบ่ตีค่อยๆกัน
ขาดหยังวะ
แล้วมันตีผมมา
ขาดความแซ่บ
จะทำอะไรอ่ะ แค่มาก็ตีแล้วก็เจ๊
ช่วยด้วย
ที่นั่นหรือว่านะ บายผมเลยก็
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กล้วยมันก็สายตาเป็นกลมนั่นนะคุณ
ไปดูไปสัมภาษณ์พี่กำดู สวยนั่นเป็นจังได พี่กำ
ไปกำ
สิบ่ได้กัดกุญแจ
แซ่บบ่
นิสัย มันสด
อืมอัดคลิปอัดคลิป
อร่อยไหม
อย่า อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ <laughs> เป็นยังไง เป็นยังไงในความรู้สึก
อืมอูมามิ ปรุงยังไงให้อร่อยทีนี้เรา ปรุงยังไง กับพ่อกินได้เหรอพี่น้องหิวข้าวเนาะ ตอนนี้ วันนี้เขาก็เต้ยลาอยู่เมืองเลยอยู่เมืองเลย อย่าลืมนะคะฝากงานด้วยนะคะ วันที่ 23ขวัญใจแฟนเล่นอยู่ที่กาฬสินธุ์
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ <laughs> แล้วเปลี่ยนหม่องเล่นเองแล้ว <laughs> ช่วยด้วย
ศรีสะเกษอำเภอห้วยทับทัน
โอเค ซิมรอบที่สอง อืม <laughs> ไม่เป็นมองออกค่ะ ขอโทษนะคะ ที่หนูใช้แรงหนูตักใหม่
แบบคนรุนแรงพูด ถ้าคือปรับตัวได้เขาก็ไม่ว่าอะไรเลย
แต่จริงๆก็
ไปทีแม่มามักกินแซ่บ
นี่แหละค่ะข้าวเช้า จบแบบ บ่เท หิวอยาก
พี่เต้
อะไรนะ